Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Naraka: Bladepoint กันอีกแล้วนะฮะในเซิร์ฟจีนนะวิธีการโหลดก็คือใครที่ใช้
使用匕首与敌人对峙出招或趁势泄劲，可以更快发动后续攻击。
iOS เนี่ยย้ายไปที่ Store จีนนะท่านผู้ชมนะส่วน Android เนี่ยก็ โหลดผ่านเจ้าตัวแอปแท็บจีนได้เลยนะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปแล้วก็ล็อกอินผ่านเบอร์นะครับ เอาล่ะคนดูไปลุยเฮ้ยทำไม ping เรามันแดงๆวะเฮ้ยคนดูผมว่าผมเปิด VPN อยู่นะแต่แป๊บหนึ่งนะครับ <laughs> ผมไปเปิด VPN แป๊บผมใช้ VPN UU Booster นะท่านผู้ชมนะไปลองใช้กันได้นะครับ เย้ baby good จาก 200 เหลือ 80 ถึง 100 นะท่านผู้ชมนะใช้ได้หน่อยอย่างนี้คนดู <laughs> very good very nice bro เอาละไปลุยวู้ฮู้ รับรองว่าซิ่งรับรองว่าซิ่ง สวยครับ เฮ้ อุ้ยอุ้ยของเต็มเลย เอาละเหมือนจะเห็นศัตรูมานะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวดิอุ้ยโอ้โห เอาดิ
要你们何用？
สวยนี่แน่อุ้ยโอ้โห
等
นี่เนี่ย skill คืน เอาดิเอาดิสวย นี่โดน ชาร์จพลังนี่แน่ตาย <laughs> ร่วงครับติดมุมติดมุมถึงก็ร่วง เอ้ยเปิดของดูก่อนนะคนดูนะ
他当触地攻击后，追击的天雷一闪也为蓝霸体，需要小心被中刀。
โอเคโอเค เฮ้ย very good very ตึงคนดู อันนี้ผมต่อเมาส์คีย์บอร์ดเล่นเอานะ โกงชาวบ้านเขาหน่อยนะคนดู เย่ very good เอาละไปผมต่อผ่านเจ้าตัวแอปPanda Mouse Pro นะท่านผู้ชมนะ แต่ว่าอันนี้เสี่ยงโดนแบนนะเพราะฉะนั้นก็ต้อง ใช้กันระวังระวังนะครับท่านผู้ชมนะ นี่พี่จะโชว์ตึงให้น้องๆดูหน่อยละกัน
毕红叶的奥义最适合应对混战。
สมุไรอย่างพี่แล้วก็ นี่แต่ละ skill ก็จะแตกต่างกันไปนะท่านผู้ชมนะ แต่นี้ผมที่ผมต่อเพราะมันจะได้เล่นง่ายๆนะครับ ต่อ
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เปิดให้เติมแล้วเกม Call of Duty Warzone Mobile ในราคาประหยัดและถูกสุดๆ แอดไลน์ Richman Shop X อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ หรือจะเติมเกมอื่นๆในเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ บัตรเติมเกมคุ้มๆ รับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ทันทีพร้อมบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึง 10 เดือนตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูกเติมง่ายเติมไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น
มันจะได้เล่นง่ายๆหน่อย ผมขี้เกียจแบบไอใช้มือเล่นนะ <laughs> เหนื่อยนะครับ ไปแอป Panda Mouse Pro นะวิธีการใช้งานก็ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเด้อสำหรับใครที่แบบว่าอยากไปลองใช้กันบ้างนะครับ ลืมเลยว่ากดฮิวกดอะไรออกกดโอเคกดเลข4ฮิวนะโอ้นี่ไงของทองนะครับตรงนี้เป็นจุดหาของทองนะ โอเค ดาบเปลี่ยนกาอะไรอ๋อเฮ้ยอันนี้โหดอยู่แล้ว โอเค แป๊บนึงนะผมดูปุ่มก่อน
你们让我自己解决敌人。
เฮ้ยโอ้โหเอามาแล้วเว้ยเฮ้ยเอาดิ
没脸。
skill สักหน่อยสวยอย่าตับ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 นี่ดิเอาดิสวย เอาดิ สับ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 ล่วง โคตึงเอาว่าเอาว่าอย่าเกิดก็เปิดเลยครับน้อง Take it easy โอเคลงของก่อนนะครับ ผมดูก่อนนะ สับเป็นเปลี่ยนเป็นดาบนี้แล้วกัน เฮ้ย อันนี้เปลี่ยน โอเคไปลุย อ๋อปุ่ม E เป็น skill ปุ่ม V โอเค V เป็นเปิด ulti นะครับ อันนี้ผมต้องอยู่ในวง1 นาทีกว่านะอาจจะมีของดีตกลงมานะครับ ดู map ก่อนดิ โอเคผมอยู่ในวงอยู่ มาเว้ยมาเว้ย ขยับปุ่ม หันหน้าจอก่อนมันหันไม่ค่อยติด โอเคอ่ะ เอาเว้ยโอ้ยตรงนี้มีของคนดูโอ้ยแต่มันอยู่นอกวงไหมวะอยู่นอกวงนั่นน่ะเดี๋ยววนกลับเข้ามาในวงก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวผมออกไปนอกวงก่อนแป๊บนึง ตึกสลิงก่อน ปั๊บ
看来阴极真神醒过来
โอเค ไป นี่
看我眼神，
อย่านี่ นี่วิ
那里还未恢复。
นี่ปล่อยขึ้นครับสวย ปั๊บดึงสลิงมาก่อน นี
烛照万物。
่เพิ่ม skill ครับ อย่าติดตันติดตัน ไปไหนเราเอ้ยอื้อ อื้อ อื้อ
修炼一下。
อื้ออุ้ย เปลี่ยนอาวุธก่อนสับ สับสวยเสยอุ้ย เป่าก่อน
那里还未恢复。
นี่ นี่เรียบร้อยครับ ถึงกับปิวถึงกับปิว โอเคดูดิ มีของอะไรให้เก็บ very good boy ตับก่อนเลย เอายันนี้เข้าก่อน อะไรวะ ชัว ผมเปลี่ยนเป็นอาวุธปืนเพื่อให้มันตีบวกของซ่อมก่อนนะ โอเคนี่อะไรอ่ะโอ้ ของดีตัวนี้ เสื้อเปลี่ยนไปแล้วสีม่วงดาบอันนี้ดาบเล็กผมไม่ค่อยอยากใช้เลยว่ะ มาดิ ดึงสลิงจัว
看我眼神。
อื้อสับสับ อุ้ย เดี๋ยว
那里还未恢复。
พากร นี่ อุ้ย อุ้ย สับหนึ่งสับสองสับสามล่วง โคตึง เปลี่ยนวุธก่อนครับคนดูเดี๋ยวแตก ว้าว เป็นการไล่3โอเค ดาบของดีนะนี่คนดูผมบอกเลย อาวุธพอได้อยู่นะเสื้อ โอเค ผมต้องมาไล่เสื้อใหม่นี่ว่าโอ้โหไม่
回元散可补充体力和护甲。
น่าเปลี่ยนเสื้อเลยกู อันนี้ละกัน ไป โจะ ยูฮู อินดูก่อนนะครับสตูอยู่ตรงไหนกันหมด โจะ เฮกิดีสิ
飞索距离不足。
สลิงหมด <laughs> ไม่ใช่สลิงหมดมันหานั่นไม่เจอ ปั๊บเอ้ยของนี้ของทองคนดู เย่ โอ้ยไม่ work ไม่ work คนดู ไป
หากคุณกำลังสนใจหาเว็บเติมเกมราคาถูกอยู่แล้วก็นี่เลย Richman Shop เว็บผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ราคาถูก การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามถึง 400,000 คน มีเกมมากมายให้ได้เลือกเติมเช่น Roblox Free Fire PUBG Mobile ROV Call of Duty Mobile Call of Duty Warzone Diablo Immortal Valorant 8 Racer Sausage Man Overwatch Genshin Impact LOL Identity V Ragnarok Mobile บัตรกำนัลและบัตรเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมเกมแบบคุ้มๆสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง นึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม หากใครไม่อยากพลาดข่าวสารโปรโมชั่นเติมเกมดีๆ ไปติดตามกันได้ที่ www.richmanshop หรือ Facebook Richman Shop Line @richmanshop ถ้าอยากเติมเกมคุ้มๆราคาถูกนึกถึง Richman Shop
ไป จ๋า ไปก่อนไปก่อนเฮ้ยเห็นคน หนีเนี่ย
跟上我，
เยอะนี่
那里还有
ผลักไปก่อนสวย ปั๊บ นี่นี่อุ้ย สวย
逐潮乱舞。
กระโดดหลบสวยติดตัน ติดตันไปนี่เยอะนี่นี่อุ้ย อุ้ย อ่ะย่อย่อย่อย่
再见。
ล่วงครับคนดู ใช้ยาก่อนนะ
刚刚很危险。
ใช้ยาก่อนคนดู เดี๋ยวผมตาย เริ่มจะเข้าวงในแล้วนะครับ ดูดิ ไอ้นางนี่มีของอะไร 2% ใส่อาวุธโอเคอันนี้ละกัน ไปเลยครับเรา วู้ฮู้ มาเลยจ้า อยู่ในวงนี้ก่อนนะครับพอรับของได้โอ้กำลังนัวเลยตรงนั้นนะคนดูไปไปไปแจมแจมชัว
跟上我，
ชัว
那里还有
นี่นะครับ เก็บสองไหมนะ อย่า อื้อ อื้อล่วงเก็บสอง ถึงจัดถึงจัด อย่านั่นน้องเดี๋ยวล่องนะจ๊ะ ดูดิมีของอะไรให้เก็บโอ้โห
远处射出的子弹可在近距离覆盖较大范围。
ของดีของดี Very good boy สวย ไอ้นี่ล่ะ นี่อาวุธทองโอ้โหแหลมจัดเลยนะคนดู เอาเว้ยเฮ้ยอาวุธทองมา โคตรเท่ เฮ้ย
你们让我自己解决敌人，
โอ้ สวยครับ
那里还有。
นี่เนี่ย อย่า สวยสวยอุ้ย หลบออกมาก่อนครับดึงสลักนี่แน่ให้มันเสียจังหวะคนดู สวยสวย
该轮到敌人们抱头鼠窜。
เอาง่าวไปกินนี่นี่ล่วง
刚刚好。
อ่าฮ่าบอย โอ้โหโคตรโหดโคตรโหดคนดู แต่ของทองผมเยอะอยู่แล้วนะ ดูมันก่อนนี้มันมีอะไรของเด็ดๆมาหรือเปล่า very good ไปฮะ โคตรเท่คนดู print screen ก่อนดิ นี่ถ่ายรูปไปก่อน เฮ้ยโอ้โหวงอันนี้หนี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  ไปไปไป ของดีนะนี่คนดูผมบอกเลย ปุ๊บ เนี่ยมันมีอยู่ติดในวงอย่างนี้ด้วยนะ โอเคของไม่ค่อย work เท่าไหร่ ไปดีกว่า ยาฮู ดาบสีทองนี่คือโหดมากนะผมบอกเลยนะคนดูเดี๋ยวผมสลับอาวุธให้มันแบบได้ตีบวกของก่อน เฮ้ยยังไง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 ศัตรูศัตรูศัตรู มา โอ้เรียบร้อย หยอ
那里还有些
เปิดครับ
无照万物。
skill ดวงตาดวงใจ เอาอีนี่ก่อนเลยน่าจะตายง่ายสุด นี่แทงสับสับล่วง ดึงสลิงครับปั๊บ เอาดิเอาดิ หยอล่วงเก็บสอง โหดโหดโคตรตึง มีของแดงด้วยนะผมไม่ค่อยอยากจุ้งเท่าไหร่วะ ดูดิ เฮ้ยอันนี้ 4% เฮ้ยถูกแล้ว12อันนี้เก็บเข้ามา วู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  สวยครับไปทีนี่ลุยครับ ดึงสลิงก่อนเจาะ
看我眼神，
นี่ผ่าหมดอุ้ยโอ้โห เปลี่ยนอาวุธก่อนหยอสับ
再见。
ตายหนึ่ง สวย ย่อย่อย่ออุ้ย ย่อ อู้ เสยก่อน ลวงไปหนึ่งโอ้โหเก็บ3เก็บ4เลยคนดู กินยาก่อนใช้ยาก่อน เฮ้ยชนะแล้วโอ้โหเป็นแชมป์เฉยว่ะ very good โคตรึงนี่โอ้โห อามาเทลัส หน้ากากคาบุกิโนตรึงสวยเรียบร้อยครับโอ้โห อย่างหล่ออย่างเท่ อย่างตรึงอย่างอันตรายเลยนะบอกเลยนะครับ ตึงจัดตึงจัด กลับมาครับโอ้โห เฮ้ยมันอยู่คนดูใช้ได้ใช้ได้เออไม่คิริ้วคิเร่นะครับ โอเค rank up ไหม Very good นี่ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่คนดู โอ้ปลดล็อกสัตว์ซีอ่ะบอกเลย
决定吗？快来专项练习体验一下吧！
ดูอันนี้คือตัวละครนะครับที่เราใช้นะ
我可没时间。
หลายคนบอกให้แบบพี่แบบดูของล็อบบี้อะไรพวกนี้หน่อยนี่ระบบสุ่มกาชามันมีอยู่นะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวผมสุ่มให้ดูสักอันหนึ่ง นี่โอ้ได้หนุ่มโนตึงว่าเอาว่า แล้วก็ มีระบบอันนี้ด้วยนะนี่ของ skin อะไรพวกนี้นะครับท่านผู้ชมนะนี่เห็นไหมเราสามารถที่จะเก็บ ความสำเร็จได้นะเขาเรียกอะไรนะ enchantment ใช่ไหมคนดู การสำเร็จของอาวุธที่เราใช้นะฮะมันจะมีพวกอาวุธสั้นกับอาวุธระยะไกลอาวุธตีใกล้กับตีไกลนะท่านผู้ชมนะเนี่ยอันนี้คืออาวุธตีไกลนะเห็นไหมธนูเนี่ยหน้าไม้ปืนคกปืนอะไรนะปืนใหญ่พระนเรศวรนะฮะท่านผู้ชมปืนนี้อันนี้ก็จะเป็น skin ดาบนะท่านผู้ชมนะ แล้วก็ การระบบสุ่มกาชาตัวละครพวกนี้นะครับนี่ <coughs> อันนี้เมื่อกี้นี่สุ่มไปแล้วแล้วก็ในส่วนของอะไรนะ การเติมนะครับการ รับ ผลสอบเขาเรียกอะไรนะเติมชุดอะแล้วก็ ของต่างๆนะครับท่านผู้ชมโหมดนี้มันก็จะมีโหมดประมาณเนี้ยมีอยู่ 3โหมด 4 โหมดนะ3โหมดหน่อยๆ
选择训练模式，点击专项练习。
นี่มีโหมดอื่นด้วยนะท่านผู้ชมนะโหมดชิงของอะไรพวกนี้นะครับเนาะฝึกซ้อมอะไรอย่างนี้มีนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกม มือถือนะครับที่มีชื่อว่า Arena Base Point นะท่านผู้ชมนะ Arena Base Point นะท่านผู้ชมนะ Base Point Mobile วิธีการโหลดก็อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายคลิปไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าโคตรตึง
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย